สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กวิดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของ DJI Goggles Integra กับ DJI RC Motion ทู ซึ่งก็จะเป็นตัวอุปกรณ์เสริมสำหรับตัว DJI Avata ที่ทาง DJI เพิ่งเปิดตัวออกมานะฮะสำหรับใครที่บิน DJI Avata อยู่เนี่ยพี่ใหญ่เชื่อว่าเราคุ้นเคยกับแว่น Goggle ไม่ว่าจะเป็นตัว DJI fpv Goggle เวอร์ชันสอง หรือว่าจะเป็นตัว DJI Goggles ทู ซึ่งล่าสุดเองเนี่ยทาง DJI ก็ได้ออกเจ้าตัวนี้มาครับ DJI Goggles Integra เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราสามารถที่จะเลือกมาใช้กับตัว DJI Avata ได้ โดยข้อดีที่เห็นได้ชัดสำหรับเจ้าแว่นตัวนี้เองเนี่ยนะครับก็คือว่าตัวแว่นเองเนี่ยเขามีแบตเตอรี่ในตัวครับ เราไม่ต้องพกก้อนแบตเตอรี่แยกให้มีสายระยงระยางอีกแล้ว แถมการถอดใส่ก็สะดวกแล้วก็กระชับมากขึ้น ตัวแว่นเองเนี่ยนะครับหน้าตาจะคล้ายๆกับตัว DJI Goggles ทู เลย ต่างกันตรงที่ว่าสายรัดของเขาเองเนี่ยจะเป็นสายรัดแบบ built-in มาแล้วนะฮะซึ่งตัวเนี้ยก็คือถอดเปลี่ยนไม่ได้ แต่ว่าด้านหลังของสายรัดเนี่ยนะครับที่ตัวแบตเตอรี่เองเขาจะมีแป้นหมุนสำหรับการปรับความกระชับของสาย อันนี้พี่ใหญ่ว่าใส่แล้วสะดวกมากๆ แล้วก็ตัวข้างหลังของแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะเป็น Memory Foam นะฮะ เวลาที่เราใส่ไปเนี่ยกระชับกับศีรษะมากขึ้น ตัวช่องใส่ Memory Card ตัวนี้เองเนี่ยนะฮะทีแรกพี่ใหญ่ก็หาไม่เจอเขามาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับสำหรับการใส่ Memory Card ส่วนด้านข้างของตัว Goggle เองเนี่ยก็จะเป็นจอยสติ๊กแล้ว ตัวนี้กลับมาเป็นจอยสติ๊กแล้ว หลังจากที่ตัว Goggle ทู เนี่ยเขาใช้เป็น touchpad นะฮะ แต่ว่าความรู้สึกพี่ใหญ่นะ พี่ใหญ่ว่าตัวจอยสติ๊กเนี่ยใช้งานถนัดกว่าเยอะ ทีนี้เองเนี่ยมาดูในจุดที่พี่ใหญ่รู้สึกว่าเจ้าตัว DJI Goggles ทู หรือว่าตัวแว่นรุ่นก่อนหน้านี้เขาดีกว่าบ้าง อย่างแรกก็คือในเรื่องของการปรับสายตาครับสำหรับเจ้าตัว Integra ตัวนี้เขาปรับสายตาได้แค่การเลื่อนซ้ายขวาให้จอตรงกับดวงตาของเรา ส่วนการปรับแก้สายตาเนี่ยทำโดยการใส่เลนส์แก้สายตาเปลี่ยน ซึ่งในชุดของเขาเนี่ยเขามีเลนส์แก้สายตามาให้ถึง สิบเอ็ด คู่ด้วยกัน คือถ้าเราใช้เจ้าแว่นตัวนี้คนเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ คือใส่เลนส์แก้สายตาทีเดียวจบใช้งานยาวๆ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนคนคือเอาแว่นตัวนี้ไปให้คนอื่นใส่ด้วยสลับกันไปสลับกันมาใช้เนี่ยมันต้องคอยถอดเลนส์เข้าออก ซึ่งตรงนี้พี่ใหญ่ว่ามันไม่สะดวกในขณะที่ว่าเจ้าตัว DJI Goggles สอง เองเนี่ยเขาสามารถจะหมุนปรับแก้สายตาที่ตัวแว่นเองได้เลย ก็เลยมองว่าอ่ะอันเนี้ยตัวเก่าน่าจะสะดวกกว่า ข้อต่อมาเองครับก็คือว่าตัว Integra ตัวแว่นตัวใหม่ตัวเนี้ยเขาให้มุมมองที่แคบลงมานิดหนึ่งนะฮะ เอฟ โอ วี ของเขาเองเนี่ยถ้าเป็นตัว Goggle สอง นะครับจะให้องศาการมองอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด องศา แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะเหลืออยู่ที่ สี่สิบสี่ องศาครับ ในความรู้สึกของการใช้งานจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้รู้สึกต่างกันเท่าไหร่หรอก แต่ว่ารู้สึกว่าเลนส์เนี่ยเขามาอยู่ใกล้กับดวงตาเรามากขึ้น เวลาที่กระพริบตาเนี่ยขนตาเราเนี่ยนะครับจะไปชนกับตัวขอบเลนส์อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนบุคคลแต่พี่ใหญ่ลองใช้แล้ว เป็นอย่างนั้นคือตัวตัวก่อนหน้านี้ตัว Goggles ทูเนี่ยมันจะมี space ระหว่างตากับตัวเลนส์ของเรามากกว่านะครับทีนี้เองเนี่ยนะฮะมามองในเรื่องของน้ำหนักของตัวแว่น คือถ้าเป็นน้ำหนักของตัวแว่นด้วยกันเองเนี่ยสองตัวคือรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าไม่ต่างกัน แต่ว่าเจ้าตัว Integra เนี่ยเขาเป็น built-in แบตเตอรี่ มันก็เลยทำให้น้ำหนักของตัวแว่นเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ กรัม ในขณะที่ว่าตัว Goggles ทู คือแว่นตัวก่อนหน้านี้เองเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ กรัม แล้วก็อ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสายอากาศครับ ตัวสายอากาศของ Integra เนี่ยถอดเปลี่ยนไม่ได้นะฮะ ในขณะที่ว่าตัว Goggles ทู หรือว่าตัว เอฟ พี วี Goggle Version สอง เองเนี่ยเราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนสายอากาศได้ ทีนี้เองเนี่ยนะครับหลายๆคนฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าอ้าวทำไมรุ่นใหม่ออกมาแต่ดูเหมือนว่ารุ่นเก่าเนี่ยมีหลายๆจุดที่เก่งกว่า ก็ต้องบอกว่ามาดูที่ราคากันก่อนครับ ราคาของตัว DJI Goggles Integra เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท ในขณะที่ว่าตัว DJI Goggles ทู เองเนี่ยนะครับราคาของเขาจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ก็มีความต่างกันพอสมควร นั่นคือสาเหตุครับว่าทำไมตัว Goggles ทู เองเนี่ยยังเก่งกว่าในหลาย ๆ จุด ทีนี้สำหรับจุดที่เหมือนกันของตัว Goggle ทั้งสองรุ่นบ้างนะครับ ก็คือว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยจะมีความละเอียดของภาพอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เป็น หนึ่งร้อย frame per sec แล้วก็รองรับวิดีโอเป็น เอส สองหกห้า ด้วยกันทั้งคู่ หน้าจอของทั้งคู่ก็จะเป็น Micro โอ แอล อี ดี อันนี้ชัดเจนมากมองภาพนี่ชัดสวยสุดๆ แล้วก็ทั้งสองตัวมี จี พี เอส ในตัว กับอีกอย่างก็คือว่า Goggle ทั้งสองรุ่นเองเนี่ยเขารองรับ Head Tracking ทั้งคู่ครับ ทีนี้มาในฝั่งของ Motion Controller ตัวใหม่กันบ้างครับ เจ้าตัวใหม่เองเนี่ยนะฮะ ทาง dji ใช้ชื่อว่า DJI RC Motion ทู ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยพี่ใหญ่ว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะเลย ช่วยให้เราบินได้สนุกมากขึ้น แล้วก็ได้ท่าบินที่ตัวแรกเนี่ยเขาทำไม่ได้ อย่างแรกเองก็คือว่าเราสามารถบังคับตัว drone บินถอยหลังได้แล้ว ในขณะที่ว่าถ้าเป็นตัว motion controller ตัวก่อนหน้านี้เราจะต้องบินแบบเครื่องบินคือไปข้างหน้าได้อย่างเดียว ถอยหลังไม่ได้ แต่ว่าตัว Motion ทู ตัวนี้นะครับที่ไกของเขาเองเนี่ยเราสามารถจะผลักไปด้านหน้าแบบนี้เพื่อให้ตัว drone เนี่ยบินถอยหลังได้ นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับตัว Motion ทู เขายังเพิ่มจอยสติ๊กตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งเอาไว้ใช้ในการบังคับให้ drone เนี่ยบินขึ้นลงซ้ายขวา เราสามารถ control จากตัวจอยสติ๊กตรงนี้ได้เลย ก็สะดวกมากขึ้น เพราะว่าถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยเราจะต้องขยับมืออย่างเดียว ซึ่งถ้าคนที่ไม่ถนัดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทำไมมันไปแบบไม่ค่อยตามใจ แต่ว่าตัวเนี้ยเราก็สั่งงานจากตัวจอยสติ๊กด้านบนตรงนี้ได้เลย เรียกว่ามีการปรับปรุงแล้วก็ตัดข้อจำกัดของตัว motion controller ตัวเก่าจนหมด รวมถึงว่ายังมีการเพิ่มปุ่มฟังก์ชัน dial เข้ามานะฮะ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยนะครับเราเอาไว้ตั้งค่าต่างๆได้ อย่างเช่นการปรับซูมภาพ หรือว่าจะเป็นการปรับตั้งค่าของตัวกล้อง อีกอย่างที่ทาง dji บอกมาก็คือว่าเจ้าตัว Motion ทู ตัวนี้เองเนี่ยนะครับ มีการปรับวางตำแหน่งของสายอากาศใหม่ ก็ทำให้การส่งสัญญาณเนี่ยทำได้ดีขึ้น หมายความว่าเวลาที่เราบินโดรนด้วยเจ้าตัว Motion ทู เนี่ยสัญญาณจะมีความเสถียรมากขึ้น ในส่วนของค่าตัวครับสำหรับเจ้าตัว dji Motion ทู เนี่ยค่าตัวจะอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาท ส่วนถ้าเป็นตัว dji motion controller ตัวเก่าเองเนี่ยนะครับค่าตัวจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาท ก็เรียกว่าต่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าให้พี่ใหญ่เชียร์เนี่ยพี่ใหญ่ก็แนะนำว่าเจ้าตัว Motion ทู ตัวนี้เนี่ยบินสนุกกว่ากันเยอะครับ หลังจากที่ได้ลองบินทั้งตัว dji Integra แล้วก็ตัว Motion ทู เองเนี่ยนะครับ พี่ใหญ่กล้าบอกได้เลยว่า สอง ตัวนี้เองเนี่ยนะครับใช้งานสนุกขึ้นเยอะ ตัว Motion ทู เนี่ยเรียกว่าดีกว่ารุ่นก่อนหน้าแบบชนิดที่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีตัว Motion Controller ตัวเก่าเนี่ยพี่ใหญ่แนะนำว่าซื้อตัวนี้บินได้เลยฮะสนุกมากๆ ในส่วนของตัว Goggle Integra เองเนี่ยพี่ใหญ่ชอบตรงสายรัดของเขาที่ใส่ได้ง่ายแล้วก็ใส่ได้สบายมากขึ้น กระชับกับศีรษะครับ แล้วก็ไม่มีสายของตัวแบตเตอรี่มาให้เกะกะ หรือว่าดึงแบตเตอรี่หล่นเพราะว่าลืมถอดสาย ซึ่งอันนี้เป็นกันประจำแต่ในแง่ของการใช้งานนะฮะในเรื่องของการปรับสายตาเองเนี่ยอันนี้พี่ใหญ่ยังให้คะแนนของตัว DJI Goggles ทู มากกว่า ยิ่งถ้าเกิดมีการสลับคนใช้งานบ่อยๆเนี่ยนะครับตัว Goggles ทู จะได้เปรียบเรื่องของการปรับแก้สายตามากกว่าเยอะ ทีนี้เองเนี่ยนะครับทาง dji เองเขาก็มีการปรับชุด Avata ที่วางขายอยู่ คือชุดใหม่ที่จะมากับตัว Goggles Integra แล้วก็ Motion ทู เนี่ยจะมีการจัดเซตใหม่ ส่วนเซตเดิมเองเนี่ยทาง dji ก็จะเลิกวางจำหน่าย โดยชุดที่เขาวางขายออกมาเองเนี่ยนะครับก็จะมี dji Avata Pro View Combo ตัวนี้ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เป็นชุดที่ได้ตัว Goggles ทู ตัวเดิม เป็นแว่นตัวเดิม แล้วก็ได้ตัว Motion ทู ตัวใหม่ พี่ใหญ่ว่าชุดนี้จบสุดแล้ว กับอีกหนึ่งชุดเองเนี่ยจะเป็น dji Avata Fly Smart Combo ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ชุดนี้เองเนี่ยนะครับก็คือจะได้เป็นตัว dji Goggles Integra เป็นแว่นตัวใหม่ แล้วก็เป็น dji RC Motion ทู ก็คือเป็น controller ตัวใหม่นะฮะก็คือได้ของใหม่ทั้งคู่ คราวนี้ก็อยู่ที่ความชอบแล้วครับว่าเราชอบชุดแบบไหน ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone นะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ